If you can make it here, you can make it anywhere. That's what they said. My name is Chumreon. I'm a tattoo artist. Some people think tattoo is taboo. Some think it's another way to express themselves. I've been doing this for more than ten years. And now it's time to share my knowledge to the world. Welcome to New York City. This is Tattoo's Bible. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tattoo's Bible นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอยากจะสักแต่ไม่รู้จะสักลายอะไรดีนะครับ เป็นคำถามที่ได้ยินมาตลอด สิบ ปีในการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมา ให้ความรู้เพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับความแตกต่างของลายสักในแบบต่างๆ แล้วลายสักเนี่ยมีกี่แบบมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ แบบที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ traditional tattoo style นะครับ หรือที่รู้จักกันดีในบ้านเรานะครับ ที่เรียกว่า old school tattoo นั่นเอง จุดเด่นคือเส้นฮะจะหนา สีสันจะสดใสนะฮะ แต่จะใช้สีเรียบๆนะฮะ เช่นสีแดง เหลือง เขียว น้ำเงิน ดำนะครับ เป็นหลัก ดีไซน์ก็จะง่ายๆนะฮะ ไม่ซับซ้อนนะครับ แบบที่สองนะครับ นั่นก็คือ neo traditional นะครับ neo traditional นะครับ ก็เป็นการที่ evolution นะฮะ มาจาก traditional tattoo style นะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ ก็จะมีทั้งคนสัตว์สิ่งของนะครับ แต่ก็ยังคงความเป็นเส้นที่หนาอยู่นะฮะ แล้วก็ยังใช้สีสันที่สดใส แต่สไตล์นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ที่ เรียกได้ว่าเหมือนจริงขึ้นมาหน่อยนะฮะ แทนที่จะเรียบๆ plain ๆนะครับ ต่างจาก old school นะครับ ก็เป็นการประยุกต์ขึ้นมานะครับผม อันดับที่สามนะครับ นั่นก็คือ New School นะครับ New School หลายๆคนเนี่ยก็จะสับสนกับ Neo Traditional นะฮะ New School เนี่ยนะฮะ จริงๆแล้ว character ของเขาจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวการ์ตูนนะฮะ ส่วนใหญ่ แล้วก็จะใช้สีสันสดใสเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตัวการ์ตูนอย่างเดียวนะฮะอาจจะเป็นพวกเขาเรียกว่าตัว คล้ายๆกับเวลาเราพ่นพ่นกราฟฟิตี้นะฮะบนกำแพงเป็นการเขียนสไตล์กราฟฟิตี้ได้เหมือนกันนะฮะ หลายๆคนก็จะเรียกไปหลายๆแบบแต่ว่า โดยหลักๆแล้ว New School เนี่ยก็จะเป็น ตัวการ์ตูน character นะฮะจริงๆแล้ว New School นะฮะเริ่มต้นมาตั้งแต่ปียุค แปดสิบ นะฮะปลายยุค แปดสิบ จนถึงต้นยุค เก้าสิบ นะฮะจริงๆก็ไม่ new แล้วนะถือว่าเริ่มมานานแล้วเหมือนกัน นะครับผม โอเคอันดับต่อไปคือ realistic นะครับ Oh my god นะฮะสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมรักที่สุด แล้วก็ enjoy ที่สุดในการทำงานนะต้องบอกเลยว่าย้อนกลับไปเมื่อสมัยม หนึ่ง ม สอง นะก็จะชอบวาดรูปอาจารย์นะเพื่อนๆอยู่ในห้องนะโดยที่ไม่ตั้งใจเรียนนะ จึงทำให้มันเป็นส่งผลมาจนถึงงานปัจจุบันของผมนะซึ่งจะชอบวาดเอ่อจะชอบทำงานสักที่เป็นรูปเหมือนไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต่างๆนะฮะ Realistic เนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ประมาณช่วงกลางปี สองสิบ นะครับ แล้ว Realistic เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเอ่อเขาเรียกว่า ภาพเหมือนอย่างเดียวนะสามารถที่จะเป็นออกไปทาง Surreal ก็ได้ นะครับผม ครับผมในแบบต่อไปก็คือ watercolor style นะครับ ก็ตามชื่อเลยฮะ watercolor style ก็คือสักแบบสีน้ำนั่นเองนะฮะ เวลามองก็จะรู้ทันทีเลยว่านี่คือเอ่องานสักแบบสีน้ำนะ งานสักแบบสีน้ำเพิ่งจะมาดังนะฮะในช่วงสิบปีหลังนี่เองนะครับ งานสักแบบสีน้ำเนี่ย มันก็จะทำให้ ความน่ากลัวของรอยสักเนี่ยลดลงครับเป็นที่ต้องการของผู้หญิงมากขึ้นนะฮะแล้วก็วัยรุ่นในสมัยใหม่เนี่ยนะฮะ นิยมสักเป็นแฟชั่น มากกว่าการสัก ที่ทำให้ดูโหดร้ายน่ากลัวนะครับ สีน้ำนี่ก็จะนิยมกันในหมู่ผู้หญิงนะฮะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ เอาละครับมาถึงอันดับต่อไปนะครับนั่นก็คือ tribal tattoo นะครับ tribal tattoo นั้นถือได้ว่าเป็นศาสตร์ของการสักที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับมีมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับ งาน tribal นะครับหรือว่างานชนเผ่านะฮะในภาษาไทยนะฮะ ก็ตามชื่อเช่นกันนะครับ ในแต่ละเผ่าในแต่ละ พื้นที่นะฮะ ก็จะมีวัฒนธรรม มีลวดลายที่แตกต่างกันไปนะครับเนี่ยและเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ แต่งาน tribal นั้นนะครับหลักๆเขาก็จะใช้สีดำนะครับจะไม่มีสีโดดเด่นอะไรมากมายนะฮะ บาง ชนเผ่าหรือว่าบาง tribal บางประเภทนะฮะก็จะมีสีแดง แซมมาบ้างนะแต่ว่าหลักๆแล้วเขาก็จะใช้สีดำ นะครับถมดำนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ครับผมลำดับต่อไปนะครับนั่นก็คือ Japanese Style นะครับ บ้านเราก็จะรู้จักกันดีนะครับในชื่องานญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ งานสักแบบญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสาม นะครับ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็น original เลยนะฮะ สมัยก่อนนี้เขาก็จะใช้ ไม้นะฮะในการสัก หรือว่าบ้านเราก็เรียกว่าสักมือนะครับผม character หลักๆของงาน Japanese นะครับ ก็จะมี dragon นะครับ มังกรนะครับ ปลาคาร์ฟนะครับ กิเรน ฟีนิกซ์ นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีถ้าเป็นดอกไม้ก็จะเป็นดอกซากุระ แล้วก็ดอก peony นะครับผม งานสักแบบญี่ปุ่นนะครับ ในสมัยก่อนนะฮะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะมีเฉพาะพวกที่เป็นยากุซ่านะครับ ที่สามารถสักได้นะฮะ คนพวกนี้นะครับก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปอาบน้ำร่วมกับผู้อื่นได้นะครับ ในสถานที่อาบน้ำสาธารณะนะครับ แต่ในสมัยนี้นะฮะได้ข่าวว่าก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีร้านสักมากมายเลยทีเดียวนะครับ ในญี่ปุ่นนะครับ ต่อไปก็คือ Chicano Style นะครับ Chicano Style ได้รับอิทธิพลมาจากพวกเม็กซิกันนะครับ หรือคนที่นี่นะครับก็จะรู้จักกันดีในนาม แอล เอ Style นั่นเองนะฮะ โดย แอล เอ Style เนี่ยก็จะสักแบบ black and gray นะครับ หรือว่าเป็นขาวดำเท่านั้นนะฮะ และส่วนใหญ่นะครับก็จะสักที่เป็น story นะครับ เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ อย่างเช่นสักเกี่ยวกับศาสนาความเชื่อนะ จะมีพวกพระเยซูนะครับ พระแม่มารีนะครับ ส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีการสักแบบแก๊งสเตอร์ด้วยนะครับ นั่นก็คือพวกที่สักเป็นรูปปืน รูปเงินนะฮะ รูปหัวกะโหลก หรือว่าเป็นพวกรถ lowrider อะไรเงี้ยนะครับ สไตล์ต่อไปนะครับ นั่นก็คือ geometric style นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ นั่นก็คืองานที่เป็นรูปทรงเลขาคณิตนั่นเองนะครับ งานนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำนะครับ อาจจะมีสีแดงแซมบ้างนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายเส้นนะครับ แล้วเวลาที่เขาเอ่อเขาเรียกว่า shading หรือว่าลงเงานะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้วิธี dot หรือว่าเอ่อลงเงาแบบจุดๆนั่นเองนะครับผม อันดับต่อไปคือ Minimal Tattoo นะครับ Minimal Tattoo นะครับเป็นที่นิยมสำหรับสาวๆนะฮะหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มที่จะสักครั้งแรกนะฮะแล้วก็กลัวเจ็บนะฮะอยากจะลองสักอะไรเล็กๆง่ายๆดูก่อนนะฮะงานสักมินิมอลเนี่ยก็จะไม่มีแสงเงาอะไรที่แบบโอ้เวอร์วังอลังการนะครับจะเป็นลายเส้นซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วขนาดเนี่ยก็อย่างที่บอกครับมินิมอลก็จะเป็นงานเล็กๆส่วนใหญ่นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแบบของลายสักต่างๆไปแล้วตัดสินใจง่ายขึ้นหรือยังครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมาตอบคำถามมีคนถามเข้ามาว่าอยากจะเป็นช่างสักแต่ไม่มีความรู้ในด้านงานศิลปะเลยจะเป็นช่างสักได้ไหมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะติดตามผลงานสักของผมนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook หรือว่า Instagram นะครับ แอท จำเริญนะครับผมแล้วมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างหรือว่า ดี เอ็ม เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ